โอ้วันนี้เรามาโผล่อยู่ที่ไหนกันนี่เฮ้ย
มื้อนี้อยู่อำเภอเวียงเก่าครับ
เวียงเก่าเหรอครับ
อำเภอเวียงเก่าอยู่ทางขึ้นวัดถ้ำผาเกิ้ง
อ๋อ
ไอ้มื้อนี้ตำบักหุ่งอยู่นี่เขาเจ้าว่าบักหุ่งสด
ตำบักหุ่งสด
บักหุ่งสดเลยครับ
บ่เสีย
เอาบ่เพียนี่ปิดแล้วเห็นบ่นั่น
โอ้ต้นนี่ตีแม่ โอ้สดอีหลีอ่ะ
นี่ต้นก็อยู่ข้างร้านเลย
โอ้ข้างร้าน
ข้างร้านบักหุ่งอันนี้มันเป็นบักหุ่งสุกนี่
บักหุ่งสุก
จ้า
ครับลดต้นทุนครับ
อันนี้กินสดสดดีเลยนะครับ
นี่อันนี้มันสิเป็นพันธุ์นี่มันสิเป็นหน่วยสุกมันจ้ะ
บ่ครับ
กินแต่สุกค่ะเพิ่นเอิ้นเรดเลดี้
โอ้ เรดเลดี้ติ
จ้า
อยู่บ้านผมมีพันธุ์ดูไบครับ
เดี๋ยวดูใบเนี่ย
บ่มีหมากจักหน่วยครับ
ดูแตะใบ
แม่นครับ
นั่งดูใบอยู่บัดปีบ่ได้กินไว้แค่
บ่ได้กินจักเทียเพราะเขาขายเลยเนี่ยว่ามันโอ้ยคือสิหน่วยบ่คือบ้านคือเมืองเขาสิแหม่
นี่ครับ
เอาละครับ ของแท้ปาดออกต้องมียางนะครับ
นี่อ่ะ โอ้
คิดพ่อตอนสมัยเป็นบ่าวสำน้อยแม่มอดมอด
เออ
นะยางบอกฮู้มึงออกไปไว้นะเขาว่า
เออ ใส่เงินบอกกันบ่ได้ คนธรรมะธรรมโมครับ นี่ครับวันบิดว่า
อันด้นมาหาจะมาโอ้ไปดีตัวพากันได้มาเที่ยววัดธรรม
ครับมาไทย ภาพยนตร์
จ้า
อันนี้ก็ได้แวะอันนี้มันมีหลายเมนูตำ
จ้า
ใจนี่
ปลาตำเมี่ยง ตำมั่ว
โอ้
อันนี้ยังเมนูอะไรครับ
คือว่าร้านสองหมอจังสิ
เป็นหมอลำเลย
ฮะ
ทำไมเราเป็นหมอลำเตี๋ย ลำไปฟัง
ร้านสองหมอ
โอ้ยนั่นจังสันเลย
อันอยู่น้องป่าพระเจ้าล่ำให้ป่าฟัง
โอ้
ไปตกปลาชิงแชมป์อาจารย์
ที่ หมอเราเป็นหมอไม่ยิ่งหรือหมอผู้ใส่นี่
หมอผู้ชายจ้าหมอลำบอย
โอ้ยหมอลำบอย
ค่ะหมอลำ
อันนี้หมอลำอย่างนี้
ฮะ
อันนี้หมอลำอย่าง
อุ้ยอันนี้ เมียหมอลำค่ะ
เมียหมอลำ
เนี่ยหมอลำ
อย่าปากแห้งเมียหมอลำ
โอ้ที่
หมอลำมีเมียแล้ว
หัวเราบ่อยู่ หัวเราบ่อยู่หรอก โอ้
น่าโอ้ย
เป็นหมอลำจ้า
บักพริกไก่เพิ่งเก็บมาสิครับเนี่ย
พี่นี่ก็
ค่ะบักพริกค่ะนั่นละ
จ้า
อันนั้นเบิ้งค่ะสิพามาเบิ้ง
นี่ต้องบอกพริกกับพี่นั่นนี่นั่น
บักพริกบ้านเฮาบ่ได้ใส่หยอกใส่ยาสิพามาเบิ้งนี่ค่ะ
บักโอ้บักพริกอีหลีอ่ะ
นี่ละค่ะก็เก็บเอาอยู่นี่ล่ะ
นี่เผ็ดแท้บัดนี้
บักพริกจังซี่ล่ะค่ะบักพริกเคี่ยบักพริกบ่ใส่ยา
โอ้เขาเอิ้นบักพริกเขี้ยสิครับ
มันบ่ตายไหมค่ะมัน
ผมขอแนวมันได้บ่เอ้ย
ได้เลยค่ะ
เอาจากสองหน่วยเนาะผมสิ
มดแดงอุ้ยผู้ใดหามดว่าหั่น
โอ้ยผมเอาไปเฮ็ดแนวครับบักพริกเขี้ย
เอาเลยค่ะเป็นว่าแดงๆค่ะ
เผ็ด
บ้านเจ้าเขาด้วยพัดดูใบว่าแปะ
บ่มีหมากอยู่ เผ็ดครับบ่เอ้ย
บักพริกนี่บ่ค่ะ
แม่นครับ
เผ็ดล่ะค่ะ
กินตะเทียงอีพวกอันลูกมันว่าเผ็ดฮอดอีแม่เผ็ดลูกขึ้นมาเผ็ดตี 3พะนะ
โอ้เพชรโดน
เผ็ดโดนให้บักพริกอีหยังบักพริกร้านเนี่ย
ตี 2ตี 3ก็ลูกรถ
เอ้ยภาษายังบักพริกบ้านมึงของกูอีแม่กินแตะบ่าย 2ตี 3กูอีแม่ลูกไม่เหี่ยวแล้วฮีฮ่าฮีฮ่าอยู่ว่าซั่นว่า
ขอรีวิวเจียวเก็บตอนตี 3
เผ็ดคือกันบ่ทั้งนั้นทั้งนั้นเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่ค่ะประมาณตี 1ตี 2
บ่ทั้งนั้นได้ดูดให้กันกินบ่ครับ
แมนค่ะดูดให้กันกินกินเผ็ดบ่ได้ค่ะต้องดูดอย่างเดียว
ตาย
มักพริกอยู่ใส่เผ็ดที่สุด
เอ๊ะ
อยู่อุดรเด้อค่ะ
ไม่ใช่
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เพราะ
ลูกไม่ได้ยินพ่อกับแม่ว่ากันพริกท่าไหมพริกท่าไหม ไปไม่ได้แม่
พริกเท่า เอาบักพริกอุดรกินได้ยังมาเผ็ด
เผ็ดแล้วนะคะ
จริง
มากินแล้วตี 1ตี 2ว่าค่ะยาย
บ่
อันบักพริกอุดร
บักพริกซอยใด
หลายคน
บักพริกซอยใด
อยู่แล้วซอยอย่างก่อนซอย
อย่าว่าซอยกระเทยเด้อ
ซอยสัมพันธ์หรือเปล่า
อย่าว่าซอยกระเทยเด้อ
ซอยสัมพันธ์หรือเปล่าหรือว่าซอยแบบมันก็หลายซอยมันไม่กินได้เบิร์ด
โอ้ยเห็นแต่อยู่ไฟแดงเท่าแล้ว
เพราะว่าร้านตำบักหุ่งอุดรหลายค่ะก็เลยเผ็ดในสมอง
เห็นสมองเราโดยพอไฟแดงขึ้นซื้อหรือซ่า โอ้เบิ่งทั้งแม่ค้าเพิ่นตำบัดนี้ โอ้ใกล้แล้วไปนี่
ใกล้แล้วค่ะนี่ละใส่ปลาแดกนี่ละค่ะ
ปลาแดกเพิ่นก็เฮ็ดจากหวกอึ่งครับ เคยกินผสมปลาน้อยหวกอึ่ง สมปลาน้อยหวกอึ่งแดงดีดีย่ำตาขึ้นมา
10 บาททอดเลย10 บาทเลย
กำลังตำกำลังตำ
บ่ได้ซื้อครับ
คือกินกับเผ็ดแท้เลยข่อยว่าคันบ่เผ็ดข่อยสิให้ยำข่อยเลยว่า
เบิ่งดูนิ้วอุปกรณ์ที่ตำหุงเพิ่นครับ
โอ้กะหรี่ก็มี
ตำกะหรี่ครับนี่ ตำกะหรี่ตำโดนัท
อืม
แต่เสียบมาฟังแต่เสียงย้อน
โอ้สุดยอดจ้า
อันนี้ต้องรีวิวร้านเพิ่นนะครับว่าถ้าเพื่อนใดที่มาวัดถ้ำผาเกิ้งมัน
ต้องผ่านตรงนี้ก่อน
ผ่านร้านเพิ่นแน่นอน
ครับ
ทางขึ้นวัดเลยครับ
อันพ่อพานกับลาดปลาค่ะ
ซื้อว่าร้านสองหมอ
ค่ะ
ฟังเสียงตำนี่คันมันตำมีน้ำนี่แซ่บเลยครับตำหยังก็สร้างคันบ่มีน้ำบ่เป็นตะกิน นี่ฟังเสียงนี่จ้วจ้วยน้ำลายแตกเลยครับเฮ้ย
จากป้าว่าหันนี่
เออ
นี่
นี่เห็ด
โอ้อันนี้
อันนี้ยังไม่หูจักว่าเจ้าของผู้ใดเลย
เห็ด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดตะไคร่
ไม่เห็ดใคร
เห็ดไข่
ไม่รู้จักเจ้าของมัน
หอมหอม
รู้ไหมว่าเห็ดอะไรลอยน้ำได้ ตอนนี้สิได้ซิมนะครับสิได้ซิมนะครับ
ของเพิ่นของเพิ่นโคกนี่ของเพิ่นอย่าพาไปกินของเพิ่น
เอาถึงเพื่อนเดี๋ยวห้องยังห้องสั่งไป
อยากยังค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ที่หนึ่งใส่ตู้เย็นไว้กินแล้มปีได้จ้าอันนี้จะเป็นเห็ด
นี่ดีแม่โอ้แม่ฝากผมติเนี่ย
เพื่อนเอามาให้เบิ้ง
ให้เบอร์คันอยาก
อ๋อ
แจงให้กินก็ได้นี่
โอ้ยสงสัยสิได้กินอยู่นี่ละมื้อนี้
ข้าวตำยังข้าวตำ
ใบชา
ใครเอ่ยที่ลูกค้าจ๋าลูกค้าที่รักที่ยิง QR code จ่ายตังค์ได้เลย
จ่ายคนละครึ่งมาเนี่ยเอาห้องการคนละครึ่ง
มาบัดนี้โคกของข่อยบัดนี้โคกของข่อยบัดนี้
ที่เอายังค่ะ
ตำบักหุ่งนี่ละหน่วยปิดนี่ละเออเอา
เนี่ยครับของแท้ครับสดๆจากต้นครับ
อัน
ชั่วโมงสมัยใหม่ครับบ่ได้
ท่านอยากกินแกงเห็ดตะไคร้ใส่บักบวบเดี๋ยวแม่พาไปปิดเอาบักบวบ
ครับเดี๋ยวผมถ่ายสิ้นนี่แล้วกัน
สดๆเลยวันนี้ แม่เราให้ความร่วมมือดีครับ มาเด้อพี่น้องนี่ผู้ใดใจไปวัดธรรมวัดเกิดไว้ร้านเด้อ
ซุ่มทำงานก็ทำไปครับ ซุ่มม่วนกับม่วนไป ทีมงานครับ
หอมบ่ ในรุ่นบ่ต้องหน้าแป้งครับมีแต่ให้คูหนาเลยมันมา
เอาต่อไปเฮ็ดอิหยังลอยน้ำได้
จานไปสองซ้อนไปสี่
มีอะไรเงี้ยลอยน้ำได้
เฮ็ดปี
ตอนบ่ได้นอนบ่จะบ่ได้นอนบ่ได้นอน
ถึงนอนน้อยแต่ก็นอนนะ เฮ็ดปีลอยน้ำได้
เสียบเสียบแท้เจ้ อันนี้โคกห้องไฟ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดมา
จ้า
ทั้งต่ำทั้งเฮียย่อยเฮียยังแสดงว่าแซ่บคักอีเด้นี่
ช้าอ่อนพักเราที่ลูกไป
แซ่บบ่ สุดยอดติเคยกินยำสุดยอดบ่ บ่ยำสุดยอดเคยกินบ่
ยัง
เขาไปกกอกบ้านลุงพลนี่กินยำสุดยอด
นั่นไหมครับ
ยำหัวปี มีมึงสนอกอยู่วัดไหมหลวงพ่อว่ายำสุดยอดนะ เอาอันนี้
มาแล้วค่ะ
อันนี้ของผมครับนี่ เอา ฟ้าหูฟ้าหูซ่อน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 
รีวิวครับ ต้องแค่กินน้ำหุ้งแคบต้องกินมือครับ ต้องห่วงครับพริกสุดยอดครับพริก ซีดซัดแต่
ยืมซ่อนได้ไหม
กินตอนนี้เพชรตอนบ่ายสองครับโอ้ตอนตีสองครับ
ไม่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 พี่น้องพวกไป
นะครับตำหุ้งครับ นี่พักกันจอง ครับคุณเดี๋ยว เอ้า เพิ่นได้แล้วอยู่ เอ้าบ่ให้อยู่ติครับ แม่ค้าใจดีให้อาจารย์ไปนำ
โอเค เดี๋ยวจะมาคืนแล้ว
ครับ จะมาคืนแล้ว มากินแล้วครับพี่น้องครับ ร้านส้มตำสองหมอ ทางขึ้นวัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า ขอนแก่น
ครับ
ตะไกลมาแวะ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 
จานหนึ่งซ้อนสามนั่นเป็นนี่แล้ว จักบาทนี่ครับ จักบาทไหม
ก่อนเข้าประตูคือตั้งถ่ายทันที เราถ่ายช่วงหน้าวัดใหญ่ๆ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านไป ครับ แล้วจะมีซีนที่มอเตอร์ไซค์ขี่ ครับ แล้วก็รถขี่นำหน้า แล้วถ่าย
เอาตัวไหนก่อน
แต่ว่าไอ้ผมเรากินผงชูรสบ่ได้แดนครับ
เอาตัวที่ขี่เข้าก่อน
กินผงชูรสบ่ได้
เอาขี่เข้าก่อน โอเค
บ่กินผงชูรสครับ ย่านผมโดน
เงินว่าย่านผมโดนนะ
ไปรถ เมียนในมัด เมียนในมัด ของแซ่บปะนี่
หน้าวัดใช่ไหม
สุดยอดครับ กินซื่นหมอกกว่า
บ่กินมาหลายสิบปีแล้วผงชูรส
เป็นครับ
ย่านผมโลนไง
ลักษณะเจ้า
ก็จะกินผงชูรสมันผมโลนเลยบ่กล้ากินเลย
ลักษณะเจ้าเนี่ยกินหอมใส่น้ำผมมา อ่ะ
เดี๋ยวจะได้ประกอบ
ครับ รีวิวเลยครับ รีวิว
สุดยอดครับ
เดี๋ยวจะได้บักนาว โอ้ย กินบักนาว ร้านส้มตำสองหมอนะครับ ทางเข้าวัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับครับ
จบคลิปครับผม
โอเคครับ